สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เอ๊ะสงสัยนะครับสงสัยว่า แม่โอเนี่ยเขาเป็น ครัวหรือเปล่าเขาเป็นคนครัวเป็นหัวหน้าครัวหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของอาหารอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่า แม่โอเนี่ยทำอาหารบ่อยมากนะครับ แล้วก็ทำแจก ไม่ใช่เฉพาะแค่น้องซันกับแพรวพราว แต่หมายถึงว่าทำแจกคือ ทุกคนต้องอิ่ม องค์กรเนี่ยมีกี่คนเนี่ย ต้องได้กินให้ครบ นะครับ นี่คือนิสัยของแม่โอ แม่โอก็คือแม่น้องซัน ลูกชายกับลูกสะใภ้เนี่ยเตรียมกินก๋วยเตี๋ยว คือแจกทีมงานเลยนะครับแม่โอ รักและใส่ใจลูกๆมากทำกับข้าวรอต้อนรับลูกชายลูกสะใภ้ นะ S&P อ่ะ และทีมงานทุกคนถึงบ้าน การได้แม่สามีที่ดีอย่างแม่โอเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สำหรับ แพรวแล้วก็ซัน ซันมีแม่ที่ดีนะครับแพรวพราวเป็นลูกสะใภ้ที่แม่โอรัก อายุก็ขอให้เจริญเจริญแล้วก็ อยู่กันแบบเนี้ยอย่างเป็นสุขนะครับช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมามีอะไรก็ช่วยกันและทำสิ่งใดก็คือสิ่งที่เราเห็นเลยนะในฐานะ ผู้ชมหรือเป็นแฟนคลับนะครับแอดดิวรู้สึกว่าแม่โอเขามี ความรัก ลูกทั้งสองมากๆอ่ะอย่างว่าแหละถ้าเกิดว่าอนาคตน้องซันจะมีลูก แพรวพราวมีลูกให้น้องซันได้หนึ่งคนเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ perfect แล้วก็ดีที่สุด เพราะคนเลี้ยงนะครับก็คือแม่โอ <laughs> แม่โอเป็นคนเลี้ยงนะเพราะว่าอะไรแพรวกับซันเนี่ยเขาต้องทำงาน มันจะมีไหมที่เป็น moment ที่แบบว่าแพรวเนี่ยเอา ลูกมาเลี้ยง สองหน่ออีกนะครับแล้วก็มีอีกคนนึงคนใหม่อย่างเงี้ยเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมา มันคง ไม่ค่อยจะได้เห็น moment แบบนี้แต่ว่า งานหรือตารางต่างๆที่เขาว่าจ้างไว้อะอาจจะเห็นบนเวทีมากกว่าเพราะเธอคือซูเปอร์สตาร์แสงทองเธอคือดาราหมอลำที่เป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็เธอยืนหยัดอยู่บนโลกนี้แบบสบายใจโดยเธอมีวิธีคิดของเธอนั่นก็คือทัศนคติที่ดีนะครับ ทัศนคติที่ดีเนี่ยจะนำพาให้เธอเจอคนดีๆมากมายและเธอก็ไม่เขินไม่อายเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็อะไรที่มันถาโถมเข้ามาเช่นปัญหาลบๆหรือคนที่คิดอะไรไม่ดีกับเธอเนี่ยเธอผ่านไปได้หมดแอดดิวถึงบอกไงว่าทำไมเธอเก่งจัง เธอผ่านไปได้หมดเลยอ่ะ และน้องซันที่เข้ามาหาแพรวๆเนี่ยทุกคนก็จับตามองว่าอ่ะเดี๋ยวไอ้เนี่ยก็โดนถล่มแน่เป็นไงครับ น้องเขาโดนถล่มไหมล่ะก็โดนแต่น้องซันเลือกที่จะ แก้ปัญหาโดยการที่หลีกเลี่ยงไม่ยุ่งไม่เกี่ยวด้วยอะไรทั้งนั้น นะครับประมาณว่าให้อภัยแต่ไม่ขอยุ่งเกี่ยว นะครับ ก็เราก็เห็นกันอยู่อะเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการแพ้ชนะหรืออะไรคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณชีวิตใครชีวิตมันเลิกลากันแล้วต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองมันคือความสุขถามแฟนคลับก่อนบางคนอวตารอ่ะจะจบหรือยัง ล่าสุดก็มาว่าน้องซันเป็น แต๋วนะครับ สมัยก่อนอะไรนู่นนี่นั่นแล้วไปขุดรูปมาแล้วก็ขยันสรรหาไปขุดมานะครับสมัยดัดฟันซึ่ง ทุกคนนะก็เคยดัดฟันกันหมดแล้วความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไงรูปหน้าด้วยหน้าตาหวานด้วยก็เลยทำให้คนมองว่าน้องซันอ่ะเป็นแต๋วอะไรเงี้ยซึ่งแรงไหมมันก็ไม่แรงนะสมัยเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของเขาอะรสนิยมเขาทางเลือกของเขาความชอบความอยากจะเป็นการที่จะวอนาบีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับชีวิตตัวเองอ่ะมันไม่ผิดหรอกนะมันผิดที่ความคิดของคนเนี่ยจะคิดไปในทางไหน ถ้าคุณทัศนคติไม่ดีแต่หน้าตาคุณดีก็ไม่มีใครเอานะครับแต่ถ้าคุณทัศนคติดีหน้าตาดีคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากบอกเลย แต่มันก็เกิดขึ้นได้ ในทุกๆครั้ง นะสำหรับคนบางกลุ่ม แต่น้องซันเนี่ยคือเขา ไม่ไหวแล้วไงเขาก็ต้องฟ้องบ้างทำเป็นตัวอย่างให้เห็นบ้างว่ามึงอย่ามาเล่นกับกูมากกูไม่เคยยุ่งเรื่องของมึงแต่มึงอย่ามายุ่งเรื่องของกูมาก อันนี้จริงเพราะทุกคนไอ้ดิวเชื่อว่าลึกๆจะมีนิสัยนักเลงข้างในนิสัยแบบเอาจริงเอาจังแล้วก็ คนเราเนี่ยมี limit ไม่เท่ากันบางคนยังไม่ปล่อยบางคนคือจัดเต็มเลยบางคนก็รอเวลาก่อนนะอย่างแพรวๆถือว่าเป็นคนที่ใจเย็นมากแพรวๆน้องซันนะครับใจเย็นมากๆแล้วก็แอดดิวเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่ ยังคงดำรงอยู่เนาะในทุกๆวันนี้มันทำให้น้องเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความดีอยู่ในตัวของน้องอ่ะแหละแล้วก็น้องจะอัปเกรดตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีมากๆสำหรับการอยู่ด้วยกันแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือการวางแผนมีทีม organize การวางแผนทุกอย่างองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมให้เราเข้าใจในเนื้องานเข้าใจในสิ่งที่เราทำการมีวินัยก็สำคัญเมื่อมีวินัยแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆทุกๆวันจนคล่องเนี่ยแหละเขาเรียกว่าวินัยแล้วไอ้คำว่าวินัยเนี่ยมันจะทำให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิต น้องอยู่กับใครน้องอยู่กับแพรวพราว ก็เป็นพ่อกับแม่ที่ดีก็เป็นศิลปินที่ดีคนดูเขาดูออกเขารู้นะครับอ่ะย้อนกลับมาก่อนนะครับ ตอนที่ ทำอาหารกินกัน แล้วก็มีความสุขในการกินเนี่ยไอ้ดูบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยเหนื่อยล้ามามากเท่าไหร่เนี่ยการกินคือสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าไม่กินจะตายไหมมันก็ไม่ตายหรอกแต่มันหิว แต่มันต้องกินเพื่ออะไรเพื่อพลังงานเพราะทุกคนใช้สมองนะอาหารสมองสำคัญมากๆนะครับ เติมไปเยอะแล้วก็มันอิ่มใจด้วยอิ่มอกอิ่มใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้ามีแม่ ผัวแบบนี้ โอ้ชีวิตกูคงดีมากๆเลยนะแพรวๆเนาะโชคดีเหมือนกันที่ได้ แม่โอ๋เนาะ มาทำกับข้าวให้กิน พร้อมทีมงานก็แจ็คพอตไปด้วยได้กินทุกคนเลยกันทั่วหน้า แล้วนางไม่ได้ทำแป๊บเดียวนะ นางไม่ได้ทำน้อยนะ นางทำใหญ่เล่นใหญ่จัดเต็ม แล้วก็ ทำบ่อยๆ แบบนี้ทุกครั้งในเรื่องของการทำอาหารให้กับลูกๆ แล้วก็คนในวงนะ ขอชื่นชมครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่นำสิ่งดีๆ มาฝากมาบอกต่อๆกันเนาะเราก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ที่อยากให้ทุกคนรู้และเข้าใจว่าน้องซันกับแพรวพราวเขาไม่เคยทุกข์ร้อนอะไรจากคำด่าของพวกอวตารไม่ต้องไปทำลายเขาไม่ต้องไปทำร้ายเขา เพราะเขามีสิ่งดีๆ มากกว่าสิ่งที่พวกคุณจะเอามาพูดล้อเล่นสนุกปากกัน นั่นก็คือข่าวปลอมข่าวเฟกนะครับ เหมือนกับพวกโรคจิตอะพวกไปเอาข่าวปลอมมา แล้วก็มโนจินตนาการนู่นนี่นั่นนะครับนะ ตลก <laughs> นะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของแสงทองด้วยแล้วก็แพรวพราวแล้วก็ซันแล้วก็คุณแม่คุณพ่อด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ